สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักนะคะ ของชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 เมษายนถึง 20 พฤษภาคมนะคะ ช่องของแอนแบ่งวันที่ตามแบบตะวันตกเหมือนเดิมนะคะ และใครที่เพิ่งเข้ามาดูครั้งแรกนะ ย้ำอีกครั้งนะคะ ว่านี่ไม่ใช่คลิปดูดวงส่วนตัวของใครนะ เป็นดวงทั่วไปค่ะ เป็นพลังงานรวม เป็น general reading อยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาได้นะคะ แต่คลิปนี้อาจจะตรงกับคุณมาก ตรงกับคุณน้อย หรือไม่ใช่ชีวิตของคุณเลย เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาสลับกันก็เกิดขึ้นได้นะคะ รับชมไว้เป็น guideline เนาะ ทีนี้ขอดูหน่อยนะคะว่า ชาวราศีพฤษภความรักของพวกคุณในช่วงนี้เป็นไงบ้างคะ ว้าว สี่ไม้ Strength แปดดาบ The Hermit เด็กถ้วยแล้วก็ The Star อันมองว่าช่วงนี้ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้พบคู่ นะคะ แต่จะเป็นคู่แบบไหนเดี๋ยวเอาไว้ก่อน แต่แอนมองว่าเนี่ยคู่ของคุณมาละ บางคนเนี่ยนะคะ รอมานาน รอมานานจน บางคนเนี่ยผ่านช่วงเวลามานานนะคะ จนรู้สึกว่าตัวเองเลยวัยที่จะเจอคู่แล้วมั้งอะไรแบบเนี้ยนะคะ แต่ว่าขอบอกนะว่า ขออภัยค่ะ คนที่จะเป็นของเรา สิ่งที่จะเป็นของเรานะคะ สุดท้ายแล้วยังไงก็จะเป็นของเรา ยังไงก็จะได้วนกลับมาเจอกัน อย่างเช่นคนคนนี้ก็เหมือนกันนะคะ บางคนเนี่ยถอดใจละ รู้สึกว่าไม่เจอหรอก คงไม่มีทางที่จะได้เจอละนะคะ บางคนอยู่คนเดียวมาจนชิน แต่คราวนี้คนคนนี้เขากำลังที่จะเดินทางเข้ามาในชีวิตคุณ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าความรักที่เป็นของคุณที่คุณกำลังจะได้เจอเนี่ยนะคะ มาในลักษณะแบบไหน ขอดูคนคนนั้นหน่อยค่ะ ว้าว ความรักครั้งนี้มีโอกาสเป็นความรักต่างแดนนะคะ หรือว่าเป็นความรักที่ต้องฝ่าฟันมากๆในช่วงแรก อาจจะทำงานอยู่คนละที่ หรือว่าอยู่กันคนละประเทศนะคะ มีโอกาสที่จะเป็นลูกครึ่งได้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เขาอาจจะมีอาชีพที่ต้องเดินทาง หรือว่าคุณอาจจะเป็นคุณเองนะคะ ที่จะต้องเดินทางไปโน่นไปนี่ตลอด ไม่ได้อยู่กับที่ ไม่ได้อยู่ประจำนะคะ แล้วคนคนนี้เนี่ยนะคะ แอนมองว่า อายุรุ่นราวคราวเดียวกับคุณนะ ไม่ได้เด็กเด็กไม่ได้เด็กขนาดนั้นอะคือความ คือบวกลบไม่เกิน3ปี4ปีประมาณเนี้ยนะคะ เป็นอายุไล่ๆกัน หรือเขาอาจจะมีความเป็น ถึงแม้ว่าเขาจะอายุเยอะกว่าคุณหรือน้อยกว่าคุณ แต่เวลาอยู่กับคุณแล้วมันเหมือนรุ่นเดียวกันน่ะ มันคุยสนุก มันคุยรู้เรื่องแบบนั้นน่ะนะคะ คนคนนี้เนี่ยนะคะ เป็นคนที่ลักษณะ แอนมองว่าเหมือนจะดูว่าเขาขี้เล่น แต่ก็เป็นคนที่ในความขี้เล่นของเขาอะค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่า เขาทำเพื่อผ่อนคลายในชีวิตส่วนตัวที่มันหนักนะคะ เวลาอยู่กับคุณเขาอาจจะเป็นคนขี้เล่นขี้อ้อนนะคะ เป็นคนคุยเก่ง เป็นคนคุยสนุก แต่ว่าใน part ที่เขาต้องทำงาน หรือว่า part ที่เขาต้องจริงจังนะ เขาก็เป็นคนที่บ้างานมากๆ โหมงานมากๆนะคะ เป็นคนที่แอนมองว่าเป็นคนอ่อนไหวง่ายอยู่เหมือนกันในเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกนะคะคำพูดเล็กๆน้อยๆไม่กี่คำเนี่ยสามารถเก็บไปคิดเก็บไปน้อยใจได้นะ คนคนนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวจะเจอกัน จะได้เจอกันด้วยวิธีไหน จะได้เจอกันยังไง อย่างที่บอกนะว่าคนคนนี้เขาอาจจะมีอาชีพที่ต้องเดินทาง หรือเขาอาจจะเป็นคนที่รักการท่องเที่ยวนะ เป็นคนที่ชอบไปนั่นมานี่ เพราะฉะนั้นการเจอกันของพวกคุณแน่นอนว่าถ้าคุณอยู่ในสถานที่เดิมคุณจะไม่ได้เจอคนคนนี้นะ การเจอกันของเขาอาจจะหมายถึงคุณออกเดินทาง จากวงจรชีวิตเดิมนะคะ อย่างเช่น ง่ายๆ อาจจะเป็นว่าปกติ คุณเดินกลับบ้านซอยนี้ทุกวัน อยู่ดีๆวันนี้ซอยนี้ทำถนน คุณต้องข้ามไปอีกซอยหนึ่งเพื่อทะลุไปที่พักแบบเนี้ยก็ได้ไม่ต้องคิดถึงขั้นว่าต้องไปเที่ยวต่างประเทศต้องไปต่างจังหวัดต้องไป holiday โน่นนี่นั่นเลยนะคะ ง่ายๆแบบเนี้ยคนจะเจอก็จะเจอได้แบบนี้นะคะ คือมันจะมีเหตุให้คุณกับเขาได้เจอกัน อย่างเช่นบางทีคุณทำงานที่นี่เป็นเวลา5ปีละ คุณไปทานข้าวร้านเก่าๆพออยู่ดีๆวันนี้นึกยังไงไม่รู้อยากเปลี่ยนร้าน หรืออยู่ดีเพื่อนมาชวนเฮ้ยเบื่อละไม่อยากกินตรงนี้ละเดี๋ยวไปลองตรงนั้นเห็นมีร้านใหม่มาเปิดอย่างเงี้ย แล้วคุณก็จะได้เจอเขาหรือแม้กระทั่งไปเที่ยว ปกติจะไปแต่ที่เดิมๆทะเลก็พัทยาชลบุรี อยู่ดีๆนึกเพื่อนชวนไปภูเก็ตอย่างเงี้ย หรือเพื่อนชวนไประยองแบบเนี้ยนะคะ ก็เป็นได้เหมือนกันนะ การเจอกันของคุณกับเขามันเป็นการเจอกันในรูปแบบที่ไม่ได้อยู่ที่เดิมค่ะ ไม่ได้อยู่ในที่เดิม มีการเดินทางนะคะ มีการออกไปท่องข้างนอกอะแบบนั้นนะคะ ถามว่าเจอกันแล้วเป็นยังไง เจอกันแล้วเนี่ยนะคะ แอนมองว่าที่แรกเนี่ยต่างคนต่าง ไม่ได้เขาไม่ได้เข้ามาจู่โจมคุณขนาดนั้น แต่มันเป็นการเจอกันในแบบที่โอเค มีเรื่องให้คุยกัน มีเรื่องให้ประทับใจนะคะ แล้วก็ ไม่ได้แบบบือหวา โอ้โห ต้อง ไป ต้องออกไป เดทกันต่อคืนนั้นเลยวันนั้นเลยนะคะ แต่เป็นการที่จะได้กลับมา แล้วก็มันจะมีการสื่อสารหรือว่ามันจะมีการติดต่อกันหลังจากนั้นก่อนนะคะ แล้วก็มันแอนว่ามันเป็นการพัฒนา มันค่อนข้างที่จะใช้เวลานะไพ่3ไม้นะคะ แล้วความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อ อย่างที่บอกนะว่า มันเป็นเรื่องของการที่เมื่อมันเป็นคู่กันแล้วมันจะไม่แคล้วกัน ไม่ว่าตอนนี้คุณจะปฏิเสธใจคุณยังไงก็ตามนะคะ ปากคุณอาจจะบอกว่าไม่ต้องการไม่ต้องการอยากอยู่คนเดียวไม่อยากมีความรัก แต่จริงๆลึกๆในใจอ่ะคุณก็อยากได้แหละ เพียงแต่ความรักที่คุณอยากได้มันเป็นความรักที่ดีนะคะ ที่คุณบอกว่าไม่อยากมีความรักนั่นหมายถึงว่าคุณไม่อยากมีความรักที่แย่ๆเหมือนที่ผ่านมา หรือแบบที่คุณเคยเห็นคนอื่นเขาเจอนะคะ ถ้าเป็นความรักดีๆคุณก็บางทีเวลาคุณเห็นใครที่รักกันแบบดีๆน่ารักน่ารักนะคุณก็รู้สึกเหมือนกันนะว่า เราน่าจะมีใครสักคนหนึ่งบ้างนะคะ โอเค ทีนี้นะคะ ขอให้คุณรู้ว่าการที่คนนี้จะเข้ามาขโมยหัวใจคุณน่ะ มันเป็นอะไรที่แบบ คุณต้องกล้าที่จะเสี่ยงก่อนนะคะ คุณต้องกล้าที่จะออกจากเวเดิมๆนะคะ กล้าที่จะเสี่ยง กล้าที่จะเข้าไปในสถานที่ที่ทำให้คุณมีโอกาสมากขึ้นนะคะ หรือกล้าที่จะ เปิดตัวเองออกไปให้ไปอีกโลกใบหนึ่งที่เราไม่รู้จักทำงานกับบ้านทำงานกับบ้านอย่างเงี้ยอาจจะเปลี่ยนไปปาร์ตี้ไปเที่ยวกับเพื่อนมาไม่ได้หมายถึงไปเมาไปเละเทะแต่หมายถึงว่าเพื่อนชวนไปไหนไม่เคยไปเอาไปกับเพื่อนบ้างนะคะ ก็จะดีนะคะ มีโอกาสที่จะทำให้ตัวเองเนี่ย ได้พบเจออะไรใหม่ๆมากยิ่งขึ้นนะคะ เสี่ยงหน่อย เสี่ยงในที่นี้หมายถึงอะไร หมายถึงออกจาก safe zone ของเรา กล้าที่จะออกจาก safe zone บางคนไม่เคยไปกินข้าวคนเดียวเลย ไม่เคยกล้าขับไปนั่งที่คาเฟ่คนเดียว แม้แต่ใกล้ๆบ้านยังไม่กล้าไป แบบนี้ลองดูนะคะ ลองดู โอเค ชาวพฤษภคะ อย่างไรก็ดีนี่ก็เป็นดวงไม่ใช่ดวงส่วนตัวเนาะ เป็นดวงทั่วไป เดี๋ยวเรากลับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ